ทิวไผ่งามน้ำถิ่นศึกษาวิชาการ อาโอลานทุกภาคเป็นหนึ่งในไทย ด้านวิชาด้านกีฬาก้าวล้ำนำชัย พัฒนาไปไกลทั้งโลกทั้งกาย ทิวไผ่
Smart Student เด็กชายเตชะสิทธิ์แก้วปาน และเด็กชายรัชพลสง่าเพิ่มพูน สองนัก tennis ที่ค้นพบศักยภาพของตน พร้อมกับได้รับการส่งเสริมอย่างจริงจัง จนประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตนรัก สถานภาพ เด็กชายรัชพลสง่าเพิ่มพูน หรือเร นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 หลักสูตร English for Future หรือ EFF เข้าศึกษาที่โรงเรียนทิวไผ่งาม ตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 เมื่อปีพุทธศักราช 2548 และเด็กชายเตชสิทธิ์แก้วปาน หรือจ๊อบ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หลักสูตร English for Future หรือ EFF เข้าศึกษาที่โรงเรียนทิวไผ่งาม ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เมื่อปีพุทธศักราช 2554 เพราะเห็นในศักยภาพของโรงเรียนทิวไผ่งาม ในด้านกีฬา tennis และต้องการพัฒนาทักษะด้านการเล่น tennis กับครูที่มีความรู้และประสบการณ์ รวมถึงได้เล่น tennis กับเพื่อนซึ่งเป็นนัก tennis ด้วยกัน แรงบันดาลใจ ทั้งเด็กชายรัชพลสง่าเพิ่มพูน และเด็กชายเตชะสิทธิ์แก้วปาน ต่างได้รับแรงบันดาลใจจากการที่คนในครอบครัวชอบเล่นกีฬา การสนับสนุน คุณพ่อคุณแม่ของทั้งเด็กชายรัชพลสง่าเพิ่มพูน และเด็กชายเตชสิทธิ์แก้วปาน มีส่วนสำคัญยิ่งในการสนับสนุนให้ทั้งสองคน ได้เล่นกีฬาที่ตนชอบ เพื่อจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรง รู้จักการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และฝึกฝนความมีระเบียบวินัย รวมถึงการที่โรงเรียนทิวไผ่งาม มีสนาม tennis ที่ได้มาตรฐานพร้อมกับการได้รับการฝึกฝนเทคนิคต่างๆ จากคุณครูสุระดาราพันธ์ คุณครูที่มีความสามารถทางด้าน tennis จึงทำให้เรและจ๊อบได้รับการพัฒนาศักยภาพขึ้นตามลำดับ ผลงานและความภาคภูมิใจ ทั้งเด็กชายรัชพลสง่าเพิ่มพูน และเด็กชายเตชสิทธิ์แก้วปาน ต่างสร้างผลงานด้าน tennis ไว้มากมาย เช่น เด็กชายรัชพลสง่าเพิ่มพูน ได้ครองแชมป์ชายเดี่ยว ตั้งแต่อายุ 8 ปี จากการแข่งขัน tennis เยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 47 จัดโดยลอน tennis สมาคมแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ และได้รับรางวัลชนะเลิศชายเดี่ยวอายุไม่เกิน 10 ปี จากการแข่งขัน tennis PTT Junior Championship 2011 เด็กชายเตชสิทธิ์แก้วปาน ได้รับครองแชมป์ tennis กาแส เมื่ออายุ 12 ปี ควบคู่กับการครองแชมป์คู่ รุ่นอายุ 12 ปี รวมถึงการได้รับรางวัลจากการแข่งขัน tennis อีกหลายรายการ เป้าหมายและความคาดหวัง ทั้งเด็กชายรัชพลสง่าเพิ่มพูน และเด็กชายเตชสิทธิ์แก้วปาน ต่างตั้งเป้าหมายที่จะเป็นนัก tennis ระดับโลก โดยทั้งสองคนต่างมีไอดอลที่เป็นนัก tennis ระดับโลกในดวงใจ รวมถึงมีความฝันที่จะเป็นนัก tennis ที่มีชื่อเสียงระดับโลก และได้เดินทางไปแสดงความสามารถของเยาวชนไทย ให้ชาวต่างประเทศได้รู้จัก การเดินทางสู่ความฝัน ทั้งเด็กชายรัชพลสง่าเพิ่มพูน และเด็กชายเตชสิทธิ์แก้วปาน ต่างมุ่งมั่นพัฒนาฝีมือของตน ทั้งหลังเลิกเรียน และในวันหยุด ในการฝึกซ้อมการเล่น tennis ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดของคุณครูสุระและคุณพ่อคุณแม่ เพื่อเดินทางไปสู่ความฝันที่ได้ตั้งเป้าหมายไว้ และทั้งสองคนได้ฝากข้อคิดเล็กๆ ถึงทุกคนที่มีความฝันจะก้าวสู่ความสำเร็จว่า ด้วยพรแสวงและแรงแห่งฝัน จะผลักดันให้เราก้าวสู่ความสำเร็จ และปัจจัยที่จะทำให้เราก้าวสู่ความสำเร็จอยู่ที่ฝีมือ โอกาส ความกล้า และความมุ่งมั่น และสำหรับนักกีฬา การจะประสบความสำเร็จตามที่ฝัน จะต้องฝึกฝน รู้จักการแบ่งเวลา ทุ่มเท รักจริง และมีวินัย ณภัสรา ปานกูล รายงาน
Thewphaingarmschool นำสิ่งศึกษาวิชาการ อาโอลานทุกภาคเป็นหนึ่งในไทย ด้านวิชาด้านกีฬาก้าวล้ำนำชัย พัฒนาไปไกลทั้งโลกทั้งกาย ทิวไผ่